ไอ้ข้างบนนี่คือนามนับได้นะ ข้างบนเนี่ย car man key house flower flower นามนับได้ไหมครับว่า การนับได้มันจะเป็นยังไงทำไมถึงเรียกว่านามนับได้บางคนงงนะไอ้ water air rice salt plastic money นี่นามนับไม่ได้ เงินก็นับไม่ได้นะ เราอย่าว่าเรานับเงินนะมันได้มันเงินก็ถือว่านับไม่ได้นะครับ พวกกีฬาพวก music อย่างเงี้ย music พวกสปอร์ตอย่างเงี้ยนะครับ กีฬาพวกเงี้ย music พวกเทนนิสอย่างเงี้ยนับไม่ได้นะครับ เทนนิสไม่ใช่สปอร์ตเทนนิส กีฬาเนี่ยก็นับไม่ได้ พวกนี้เป็นนามที่นับไม่ได้ นามนับไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะทำเป็นพหูพจน์ได้จำไว้ นามที่นับได้ข้างบนเช่น man เราก็ผู้ชายหลายคนเขาจะเรียกว่า men อย่างเงี้ย key กุญแจหลายอันก็เติม s house อย่างเงี้ยเราก็เติมบ้านหลายหลังก็เติม s ได้ เห็นไหมครับ มันทำเป็นพหูพจน์ได้ แต่นามนับไม่ได้มันทำไม่ได้ มันก็คือนับไม่ได้ มันจะเป็นรูปเดียวนะครับ มันจะเป็นรูปเดียว เนี่ยคือนามนับไม่ได้ ถ้าเราจะใส่คำว่านามนับไม่ได้เนี่ยใส่ได้หมด นามนี้นับได้เลยว่าถ้ารถหนึ่งคันเราก็จะเรียกว่า รถหลายคันเขาก็จะเรียกว่า car ถ้ารถหนึ่งคันเขาจะเรียกว่า a car เห็นไหมถ้ารถหลายคันก็จะเรียกว่า some car รถจำนวนหนึ่งก็ได้ some car ได้หมดนะครับเนี่ย car ตัวเนี้ยหรือ any car อันเดียวกันรถจำนวนหนึ่งเหมือนกัน any car แต่ some กับ any เป็นอันเดียวกัน เพราะว่ามันใช้กับประโยคปฏิเสธ กับประโยคคำถามใน any ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธคำถามก็คือ car เราต้องเข้าใจนะครับเนี่ยพวกเยอะๆนี่ดูนะคำว่า the car อย่างเงี้ยก็ได้ many car the car the car อย่างเงี้ยหรือ many car รถหลายคันอย่างเงี้ยได้หมดครับนี่เป็นคำที่จะเอามาเติมกับ car ได้หมดเลย เห็นไหมยกตัวอย่างพวก car ทั้งหลายเห็นไหม car ที่เติม s นี่คือรถจำนวนหนึ่งรถหลายคันรถมีจะมีรถมากอย่างเงี้ย อันนี้ก็รถจำนวนหนึ่งอันนี้รถเน้นเลยรถกลุ่มนั้นหลายหลายคันเนี่ยเน้นเลยนะครับ เน้นรถกลุ่มนั้น อันนี้ a car รถคันเดียวซึ่งเราจะต้องเข้าใจเนี่ยมันเป็นลักษณะของคำว่า มันทำได้มันทำได้นะครับ แต่ถ้าในลักษณะที่นามนับไม่ได้เนี่ย นามนับไม่ได้ พวกนี้พวกน้ำทั้งหลาย พวกอากาศ พวกข้าวอย่างเงี้ยพวกพลาสติก พวก ดนตรี พวกกีฬาพวกนี้เทนนิสฟุตบอล พวกนี้เป็นนามนับไม่ได้นะครับ พวกน้ำเป็นพวกยาพวกอะไรยาพวกยาพวกอะไรที่นับไม่ได้หมดนะครับ พวก กาแฟพวกนี้นับไม่ได้ครับ พวกนี้นับไม่ได้นะครับพวกนั้นเป็นนามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้เราจะเอามาเติม s เติมอะไรไม่ได้นะครับ เราก็จะได้แค่นะครับนามนับไม่ได้เราจะได้แค่อะไรฟังนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า money อย่างนี้เงินเอาถนัดเงิน money แล้วก็ใส่ได้ว่า the money ก็ได้แค่นี้เอง แล้วจะมาเติม s เติมอะไรไม่ได้นะ the money แค่นั้น แล้วก็ some money เงินจำนวนหนึ่งแค่นั้น เราจะไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับ หรือ any เหมือนกัน any money นะครับเราได้อย่างนี้หมดเหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่ได้เติม s สังเกตไหมมันจะไม่ได้เติม s มันจะไม่มีสิทธิ์เติมเลยเนี่ยคือหลักการของมัน มันจะไม่มีสิทธิ์เติมเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ many นามนับไม่ได้เขาจะใช้อย่างนี้ much เห็นไหม much money เห็นไหมเขาจะไม่ได้ใช้ many many มันจะใช้กับพหูพจน์ที่เติม s ดูสังเกตนะ เนี่ยจะแปลว่ามาก แต่ว่าถ้ามันเป็นนามนับไม่ได้คือ money เงินเนี่ย เงินเนี่ยมันจะใช้กับ much แปลว่ามากเหมือนกัน แต่มันจะแยกกันใช้คำว่ามากเนี่ยมากของอะไรที่เติม s เป็นพหูพจน์นี่เขาเรียกว่า many มากอะไรที่ไม่ได้เติม s นี่เขาจะเรียกว่า much คือมันเป็นนามนับไม่ได้ เขาจะให้เราเลือกใช้ให้มันถูกว่าเราจะใช้ much หรือ many ส่วนอันอื่นใช้เหมือนกันหมดได้ ยกเว้น much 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 เราเอาไว้ก่อน much นะครับ much เดี๋ยวเราก็ได้เรียนไปนะครับ คราวนี้คำว่านามนับไม่ได้เนี่ยเราสามารถที่จะทำยังไง แล้วจะไม่บอกว่า a money ไม่ได้นะ ห้ามเลย a money ไม่ได้อะไม่ได้ อันนี้ถึงจะได้ว่ารถหนึ่งคัน แล้วว่าเงินหนึ่งอันมันไม่ได้ เงินจะไปบอกอย่างนี้ไม่ได้ เด็ดขาด เงินจะไปบอกอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด เราต้องบอกเงินเป็น เราต้องบอกอย่างอื่น เราต้องบอกเป็นอย่างอื่น เช่นเงินต้องบอกว่าเป็นเงินกี่บาทต้องมีหน่วยมีอะไรมา มันต้องมีหน่วยยกตัวอย่างเช่น ข้าวอย่างเงี้ย ข้าวมันนับไม่ได้ เราจะไปข้าวแบบอะอะไรไม่ได้นะ ข้าวเราก็ต้องบอกว่า a kilo อย่างเงี้ย เราซื้อข้าว a kilo of rice อย่างเงี้ย ข้าว1กิโลอย่างเงี้ย มันต้องบอกอย่างนี้ครับ มันต้องเป็น of ออกมา คือข้าว1กิโล ถ้า2กิโลก็2กิโลเติม s ลงไปนะครับ2กิโล เข้าใจไหมครับ3กิโลมันต้องบอกเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องบอกเป็นอย่างนี้ หรือเป็นถ้วย ข้าวก็อาจจะบอกเป็นถ้วย bowl a bowl of rice เนี่ยบอกเป็นถ้วยเนี่ยข้าวหนึ่งถ้วย ถ้าเลข2ก็ใส่ตรงนี้3ก็ใส่ตรงนี้3ถ้วยก็เติม s ตรงนี้ three bowls of rice เข้าใจไหมครับ มันต้องบอกไปอย่างนี้ เราต้องบอกให้มันถูกนะครับ พวกนามนับไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทวน ว่านามนับไม่ได้มันคือกลุ่มไหนนะครับถ้าเป็นช็อกโกแลตเดี๋ยวก็นับไม่ได้นะช็อกโกแลตอ่านว่าช็อกโกแลตนะลองดูสิช็อกโกแลต choco ช็อกตอนเขียนเขียนอย่างนี้ ต้องอ่านสองพยางค์ว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตคือ a bar of chocolate ก็คือช็อกโกแลตหนึ่งแท่ง bar เนี่ยบาร์คือเป็นแท่งช็อกโกแลตนะเป็นแท่ง ถ้าจะสองแท่งก็ค่า ถ้าสี่แท่งก็เติม s ลงไปนี่อย่างเงี้ย four อย่างเงี้ยใส่เข้าไปนะครับ แล้วแต่นะครับ เทนนิสก็กีฬาเทนนิสก็เรียกเป็นเกมหนึ่งเกมสองเกมเขาเรียกว่า a game of tennis เนี่ยเราต้องรู้นะครับ ถ้ากาแฟก็ a cup of coffee นี่ฝรั่งจะพูดอย่างนี้ a cup of coffee ตอนคุณทอมไปฟัง ตอนคุณทอมไปฟัง ภาษาอังกฤษเขาจะไม่พูดว่า a cup of coffee กาแฟหนึ่งถ้วยเขากาแฟมันเป็นนามนับไม่ได้ มันต้องใช้พวกนี้แทน เขาจะเรียกว่า a cup a cup of coffee a cup of coffee a cup of coffee a cup of tea a cup of tea a cup of tea ไม่ใช่ a cup of tea นะ ตอนเขียนเขียนอย่างนี้ แต่ตอนอ่านฝรั่งจะอ่านว่า a cup of tea คือน้ำชาหนึ่งถ้วย a cup of coffee เขาจะพูดอย่างนี้นะครับ a cup of tea a cup แล้วน้ำก็ a glass ก็ได้แก้ว น้ำก็ a glass of water water น้ำอย่างเงี้ยได้เป็นถ้วยนะครับ ได้นี่เป็นลักษณะนามที่ต้องรู้นะครับ ขนมปังก็ เป็นแถวนี่ได้ครับ the roll of bread ขนมปังเราซื้อเป็นแถวที่เราซื้อมานะขนมปังเราซื้อเป็นแถวนะครับ ได้นะครับ ขนมปัง เดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้ 66 จะได้ข้อมูลไปอ่านด้วย
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get here? I'm officially confused.